ครับ
พร้อมครับ
ไปค่ะโอ้โห ไปไหนกันก่อน
ไป
เราพายเรือไป
เออเออ
พายเรือไปไปไหนครับ
เออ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 ข้ามเลยแม่
ข้ามครับข้ามครับ
ข้ามไปเลยแม่คนต่อไปเลย ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปป่าป่าช้า
ป่าช้าอะไรป่าช้า
ไป เรื่องทะเลไม่ไปทะเลจะไปอะไร
อเมซอน
ไปทะเลไปภูเขา
เออเอาคำว่าเขาอย่างเดียว
ภูเขา
อะไรที่อยู่ที่ดินเอ้ยอะไรที่อยู่ข้างล่าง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 
อะไรล่างตีนเขา สวนสัตว์เหรอสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
บ่อกุ้งอร่อยยังไงบ่อกุ้ง
ข้ามไหมข้ามไหม
บ่อกุ้งบางแค
ใช่ครับสวนสัตว์เชียงใหม่ไหมอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยบ่อกุ้งบางแค
ครับ
ข้ามข้ามไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พี่ พี่ไปกินกับผมไหมครับ
เอา
บ่อกุ้ง
เอาแต่ละที่ไปไม่รู้จักสักที่เลยบางทีอ่ะ
ไปที่เดิม
ไปที่เดิมเมื่อกี้ผมไปเชียงใหม่มาครับ
ไม่ไปทะเลไปไหน
9
ไปทะเลไปเขา
พัทยาพัทยา
8
ครับ
ไม่ไปพัทยาเลย
ท่านี้ท่าอะไรท่านี้
7
เขาพระ
ท่าอะไร
6
เขาพระธาตุ
ไม่
5
ท่านี้ท่าอะไร
สวัสดีครับคุณครู
ครับ
4
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
3
เขา
2
เขา
สวัสดีเฮงยัง
1
เฮงเฮงสวัสดีสวัสดีเฮง
อ่ะ เขาจะให้คำหนึ่งอ่ะดูซิจะไป
เฮงสวัสดีเฮงยังสวัสดีเฮง
สีสีอะเป็นสีสีอะ
ไหนอ่ะไม่จับเวลาเนี่ยไปคำเดียว
สีสีเหรอฮะ
เอออ่ะแม่ลองไปสิ อ่ะดูซิจะไปถูกไหม
ที่บนท้องฟ้าเรามีหลายๆสีอะ
สีรุ้งไอ้เรนโบว์
เอาคำมารวมกัน
เพลงเรนโบว์
เอาฟ้ากับ
แล้วไปทะเลแล้วไปไหนเมื่อกี้
ไปภูเขา
แล้ว
เขาเรนโบว์
ท่าเมื่อกี้
ภูเขา
ยกมือยกมือยกมือไหว้เมื่อกี้
ภูเขาไหว้
อยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์
พระเรนโบว์
พระเลนพระไม่มีพระเลน
อยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์
แล้ว
เขาอะไร
ไหนสีไหนสีไหนสี
เขาพระวิหาร
เขาไม่
ผมไม่ได้แก้ผมไม่รู้จริงๆนะครับพี่ ตอบว่า
บนท้องฟ้าหลังฝนตกมันจะมีอะไร
อ๋อดอยสุเทพ
เขาพนม เขาพนมเขาพนมรุ้งอ๋อเขาพนมรุ้ง โห
เป็นไงพี่ใบตรงไหม
ทั้งวันก็ไม่ได้นะ
ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ปิงเข้าคอร์สด้วยค่ะ
ขอโทษ
พี่ให้หนึ่งคะแนนค่ะสำหรับทีเอหนึ่งคะแนนค่ะดูสิเออช่วย
ยากลำบากนะครับ
สงสารนะ